รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสอบข้อพิพาทด้านที่ดินระหว่างราษฎรกับหน่วยงานของรัฐที่จังหวัดศรีสะเกษ นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองประธานกรรมการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินของรัฐประชุมหารือกรณีกลุ่มสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดศรีสะเกษขอให้พิจารณาแก้ไขปัญหาข้อพิพาทด้านที่ดินระหว่างราษฎรกับหน่วยงานของรัฐร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับ นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองกล่าวว่าตามข้อเรียกร้องของสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดศรีสะเกษ และกลุ่มเกษตรกรภาคอีสานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินของรัฐได้กำหนดประชุมหารือและลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาบ้านโดนอาวตำบลรุงอำเภอกันทรลักษณ์กรณีปัญหาภูกระทุ่งพนมปโนกิโลเมตร สิบถึงสิบสาม ชำหมากบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดและกรณีปัญหาบ้านจะแวะตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ โดยทั้งสามกรณีได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หกสิบสี่ และ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามราษฎรไม่ให้เข้าทำกินในพื้นที่ทำกินของตนเองพร้อมทั้งมีการแจ้งความดำเนินคดีทั้งนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงกรณีปัญหาข้อพิพาทด้านที่ดินระหว่างราษฎรกับหน่วยงานของรัฐเพื่อนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินระหว่างราษฎรกับหน่วยงานของรัฐพิจารณาต่อไป ชัดชัย พรหมมาศถ่ายภาพสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน